ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มาที่ สำนักปฏิบัติธรรม ปูผ้าขาวอาจารย์ต้อมดวงธรรมบรรลุนะครับวันนี้เราก็ได้มา ตามน้องเบล กับอาจารย์ต้อมนะครับเพราะว่างวดเมื่อกี้สามเจ็ดเข้ามาเต็มๆเลยนะครับผม เข้ามาเต็มๆยังไงก็คือว่า อายุพศเกิดน้องเบลแล้วก็น้องเบลชอบสามเจ็ดนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ ส่วนของอาจารย์ต้อม เข้ายังไงบางท่านก็อาจว่าของอาจารย์ต้อมไม่เข้า ก็คือโค้งสุดท้ายวันสุดท้ายที่เรามาย้ำกันนะครับ เราก็สรุปตัวเลขนะครับผมสรุปตัวเลขปรากฏว่าทางแอดมินก็จะย้ำว่าอย่าลืม ตัวเลขประจำสำนักของอาจารย์ต้อมนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวเลขประจำสำนัก สามเจ็ดเก้านะครับแต่ว่าอ่าก็ไม่ได้เขียนตัวเลขลงเนาะแต่ว่าก็ได้พูดอยู่ว่า ของสุดท้ายอย่าลืมรถประจำสำนักนะครับเข้าทุกงวดเหมือนกันสามเจ็ดเก้าเข้าเกือบทุกงวดไม่ ไม่ไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับก็ถือว่า เข้าอยู่นะครับผมแต่น้องเบล เต็มๆเข้ามาเต็มๆเลยนะครับผมเอาใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามแนวทางกับน้องเบลว่า ฝันดีไหมเดี๋ยวเราจะมาต่องวดกันครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ผม
น้องเบลครับ
ครับสวัสดีครับน้องเบล
ครับสวัสดีครับ
งวดที่แล้วคือได้ข่าวว่าหมานคักแท้น้องเบลได้หลายคักว่า
ครับ ก็ได้สามหมื่นกว่า
สา
<chuckles>
ธุ ผู้ใดติดตามน้องเบลก็สิได้มีโชคนำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เป็นจั่งใดเนาะตั้งแต่อัน วันที่หนึ่งผ่านมาแล้ว มีความฝันความหยัง
ก็ฝันเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ฝันอยู่
อืม
ฝันว่าได้ไปงานศพ เป็นพ่อน้า เป็นพ่อน้าแหมครับ แล้วก็ว่าสิโทรไปถามเพิ่นนั่นล่ะว่าเพิ่นอายุเท่าใด
อืมฝันว่าจั่งใดก่อค่ะ
ก็ ฝันว่าได้ไปงานศพเพิ่นแหม แต่เพิ่นยังบ่ทันได้เสีย
เอ้าแต่เพิ่นทันได้เสีย
ครับ
ในความฝันนี่คือว่าเพิ่นเสียแล้ว
แม่นครับ คือว่าเพิ่นนอนอยู่ในโลงน่ะ
อืม อืม
อ๋อค่ะ
ครับ แต่ว่าก็ว่าสิโทรไปหาเพิ่น ว่าสิถามอายุเพิ่นนั่นล่ะ โทรบ่ติด <chuckles>
อืมบ่ทันได้รู้อายุเลา
ครับ แม่นครับ บ่ทันได้รู้อายุเลา
อืมบาดนี้สิได้ลุ้นเด้ สิได้รออายุเด้เนาะค่ะ
<chuckles> แม่นครับ ว่าสิรออายุเพิ่นนี่ล่ะครับ
บาดนี้ ฝันเที่ยเดียวนี่บ่ค่ะน้องเบล
แม่นครับ เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้ล่ะ
อืม
ครับ ที่ฝันจังจังฝัน
ไปไปเรือนเพิ่นจั่งซี้บ่
จำได้ ครับ ไปเรือนเพิ่น ไปเรือนเพิ่นไปงานศพบ้านเพิ่น
เอ้า ทะ ทะเบียนบ้านบ่รู้จักบ่คะ
เลขที่บ้านก็บ่รู้ จำบ่ได้แหมครับ เพราะว่าต้องโทรไปหาเพิ่น
อืม
ต้องโทรไปถามเพิ่นน่ะครับ
อืมคือฝันเมื่อคืนนี้ทางช่องก็มายามมื้อเช้าพอดีเลยบ่รู้
แม่นแม่นครับ คือที่ฝันจำได้ก็คือฝันเมื่อคืนนี้ล่ะ
อืมค่ะ
ครับ ฝันที่จำได้ว่าได้ไปงานศพเพิ่น เพิ่นนอนอยู่ในโลงน่ะ
อ้าว
เอาช่วยกันตีเนาะ
นอนอยู่ในโลงนอนในโลงแล้วเห็นนอนเลย
แม่น นอนนอนอยู่ในโลง
สี่ศูนย์แล้วพี่น้อง
เออสี่ศูนย์แล้วเนาะคันนอน
เลย
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ในโลง
ผู้ชายครับ
ผู้ชายดิพี่
ผู้ชายกับแปดสี่ศูนย์แล้ว
นั่นอาจารย์แหล่ติ
<chuckles>
ชัดจัน
<laughs> อาจารย์แหล่ได้แล้ว
<chuckles> เป็นผู้ชาย
อ้อ
อืม
และ แล้วก็ได้ไปจุดธูปไหว้เพิ่น
อืม
บัดทีนี้ อั่น เป็นน้อง เพิ่น เพิ่นเป็น อ่า เป็นแม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
อืม
พ่อผู้นั้นก็หั้นล่ะ ที่เลาตายนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ว่าพ่อน้าเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะ เลา เลาตาย บัดทีนี้ผู้น้อง อั่น กำธูปมาว่าซั้น กำธูปมาสิจุดให้พ่อ แต่ว่า เอ้า บอกว่าคนตายต้องจุดธูปเล่มเดียวเดะ เว้ากับน้องจั่งซี้
อืม
น้องกำธูปมากำหนึ่งว่าสิมาจุดให้พ่อว่าซั้น
อืม
ว่า อั่น คนตาย อั่น เขาให้จุดธูป อั่น เล่มเดียวเดะล่ะ
อื
ครับ
บอกน้องไปจั่งซี้นะ
ม
จะมาเป็นกรรมเลยแม่นบ่ครับ
แม่น เป็นกำ กำนี่ กำนี่ก็คือจั่งว่านับเบิ่งอยู่ได้เก้า ได้เก้าอัน ธูปน่ะ ได้
อืม
ธูปธูปได้เก้าอัน
เก้าอัน แม่น
สิ
แล้วบอกน้องบอกว่า อั่น คนตายต้องจุดเล่มเดียว
อื
เอาไม่เก้าหนึ่งบ่อาจารย์
ม มันสิบ่ชัดเจนแล้วบ่เก้าหนึ่งบ่น้องเบล
เนาะ
จักแหล้วเห็น
ว่า
เก้าหนึ่งแปดสี่ศูนย์แหละ
น้อง น้อง น้องกำน้องกำมาเดะ
อืม
อืม
กำมาบัดทีนี้ อั่น ก็เลย เอ้า คือกำมาหลายแท้ คนตายแค่ อั่น เล่มเดียวหนึ่ง ก็เลย อั่น มานับออก ก็เหลือเป็นเก้า
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับไอ้แทรกนะ
ครับ
อันกำลังขึ้นเมมบ่หรือหรือหรือว่ากำลัง
บ่ครับนอนอยู่ในบ้าน
โอ
ตายอยู่ในบ้านเอาลง
้นอนอยู่ในบ้านพี่น้อง
ก็คือว่าเฮ็ดพิ เฮ็ด อั่น งานศพอยู่บ้าน
อื
บ้านหลังนั้นเพิ่นครับ
ม
ก็
บ้านเลขที่บ้านหลังนั้นพ่อสิจำได้บ่น้องเบียว
จำบ่ได้ครับ
โอ
เพ้ราะว่าสิโทรไปถามแม่อยู่
อืม
โอ้ช็อตเด็ดพี่น้องตามติดอีกแล้ว
อืมค่ะ
โทรไปถามแม่แต่ว่าโทรบ่ติด
ตามติด
ต้องรออีกแล้วเนาะ
อยู่
ต้องรอครับต้องรอ
ต้องรอช็อตเด็ดสุดท้ายบ่ล่ะเพิ่นน้องเบลสิไปนำบ้านเลขที่ให้พี่น้อง
<laughs> ต้องรออีกแล้วอืม
ครับ
ใจใช่บ้านส่วนหลายสิเอาบ้านเลขที่ได้พี่น้อง
เนาะกับอายุเนาะ
ครับ
กับอายุ
แต่ว่าก็ลองตีเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
กับอายุ ครับ
อายุ พ.ศ. เกิด
อายุ พ.ศ.
แม่น
เกิด ก็งวดที่แล้วที่ อั่น ได้สามเจ็ดก็ อั่น ฝันว่าได้ไปร่วมงานบวชของ
นั่น
อืม
อั่น ของหลวงพี่น่ะ หลวงพี่เพิ่น อั่น พ.ศ. สามเจ็ด ผมก็ พ.ศ. สามเจ็ดเดะ
โอ้
ครับ
นั่น
<laughs> ออกพศ
อ่าได้ ได้ทำอยู่ครับ
<laughs>
อืม
แม่นๆค่ะ
เออ อันที่บอกงวดที่แล้วไป
ทีนี้เป็นงานศพนะครับผม
เอองวดที่แล้วเนาะ
แม่น อันนี้เป็นงานศพ
อืม
งานศพตายมีแต่สี่กับศูนย์แหล้ว
คันเห็นอยู่
<chuckles>
อา
ในโรงเนาะ
แม่น
ผู้ชายอันสิบ่เป็นหาบ่อาจารย์
ฮะ
สิบ่เป็นหาบ่ผู้ชาย
ผู้ชายบ่เป็นหาดอกผู้ชายนี่ ห่วยบ่แน่เด้
<laughs> เริ่มเปลี่ยนใจ
<chuckles> แล้วแต่ผู้ใด
เอาลองสรุปดูมี
เอาตีเบิ่ง
ตี
ตัวไหนบ้างครับ
เด้อเอฟซีตีเบิ่ง
อืม
สรุปแล้วก็คือสิมีคิดว่าก็เอาง่ายๆว่าตัดแปดออกก็สิเหลือห้าสี่ศูนย์
เด้อบัดนี้
ห้าสี่ศูนย์อ่ะจดเลย
ครับ
อืมค่ะตีกันขาวๆกันเนาะ
อืม
ครับ ห้าสี่ศูนย์ ครับ
อ่าข่อยคือสิเขียนหาศูนย์สี่บัดนี้
ห่วย
เอ้าอันเดียวกันแต่ว่า
อืม
เออ
<chuckles>
เอา
อันนี้
กับ สิบเก้าก็ได้
กับ สิบเออสิบเก้าเนาะน้องเบลเนาะ
สิบเก้า สิบแปด
อืมจังค่อยมาตามอายุ
สิบแปด ก็ได้ เพราะว่าเอาธูปออกอันหนึ่งเหลือแปดนั่นล่ะ
สิบแปดบ่ อื
อ่าเอาลองเบลช่วยแปลเนาะ
ม
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนี่คือเลยพี่น้อง
แม่น ครับ
ครับ
คือเลยซาใจใจแหล่นี่ก็ว่ามักอยู่เลย
คือบ่คือจั่งใด ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
นั่นเห็นบ่
อ้าวซื้อไปแล้ว
แม่น
ปะโต
จักว่าสิตีใส่เจ้าของหรือบ่
ไหนตัวไหนครับ ไหนน้องเบลโชว์หน่อยครับ
นี่เด้ สิบแปด
นั่น
อืม
โอ
อันนี้สิบ
ไหนไหน้ไม่
สิบ สิบเก้า ประมาณสามใบ
นั่น
แสดงว่ามักสิบแปดสิบเก้าเลยนี่เนาะ
เก้าหนึ่ง
อ่ะนานๆหน่อยครับน้องเบล
โอ้ยอีหลีพุ่นน่ะสิบเก้า
โอ้
ดึงไว้เรียบร้อยเพิ่นย่านมันเบิด
<chuckles>
เอานานๆหน่อยครับน้องเบล
<laughs>
อืม
หันมาทางพี่นำแหน่ เอฟ ซี ยังสิได้เห็นนำ
อืม
สิบแปดสิบเก้าคืออยู่
แม่น
โอ้
สิบแปด ก็คืออายุไอ้
อืม
วันเกิดผม
อืม
เกิดวันที่สิบแปด
อืม
เพราะว่ามันก็ออก อั่น อันนี้เจ้าของคักโพด ก็คือออกเจ็ดเจ็ดสองที่ผ่านมาก็คืออายุยี่สิบเจ็ดปี
อืม
ออกสามเจ็ดก็พ.ศ.
อืม
เกิดไปเหลือวันเกิดแล้วบัดนี้ <chuckles>
อื มเดี๋ยววันเกิดคือสิบแปดเลยมัก
อืม
แม่น
แสดงว่ามักสิบแปดเนาะ
แม่นครับ มักสิบแปดนี่ล่ะ
อืม
ก็ก่อนมื้อเลขสิออกเนาะ สิเว้าให้ฟังว่าตื่นเช้ามาก็มาเฮ็ดทำความสะอาดให้ปู่ให้ย่าอยู่นี่เลย
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดให้เพิ่นสอง สองเทื่อ เพิ่นก็ให้โชคสองงวดต่อกัน
อืม
อืม
หัวหน้านี่ต้องเดี๋ยวนะหน้านี่ต้องเฮ็ดจักแปดเที่ยน้องเบล
คือ
<laughs>
<laughs>
เอาจักแปดงวดจัดๆโลดนะ
แม่น
แม่น
ก็คือมื้อ มื้อนั้นก็เฮ็ดทำความสะอาด เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังให้เพิ่นจั่งซี้นะครับ
อื
ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาทำความสะอาดให้เพิ่นเลย
ม ค่ะ
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังให้เพิ่น เพิ่นก็คือว่า โอ้ ถ้าเฮ็ดให้ปู่ให้ย่าเพิ่นก็เลยให้โชคนี่ล่ะครับ
เฮ็ดจักแปดเทื่อพอดีหลังคาแล้วพอดีน้องเบล
อยู่นี่เพิ่นดี <chuckles> แม่น <laughs> สิเฮ็ดจักแปดเทื่อ
หลังคาเพิ่นกำลังต้องการปัจจัยอยู่เด้อพี่น้องเอฟซี
แม่นครับ ตอนนี้ก็
ทุกท่านครับ
กำลังหาปัจจัยเฮ็ดหลังคาครับผม
เพิ่นถือจักแปดงวดเลยหลังคาทันทีเลยล่ะ
<chuckles> งวดนี้ก็สิเอาบูมบูมแหละ
อืม
ให้ได้เลย
อืม
บ่ต้องให้รอ
ครับผม
ให้รอโดน
ถูกเอง
แม่น
ถูกเองจั่งได้หลาย
ครับ
<chuckles>
เอาคลิปนี้ก็นี่แหละต้องรอคลิปต่อไปน้องเบลจะไปตามอายุแล้วก็บ้านเลขที่นะครับผมของผู้
บ้านเลขที่ ครับ
ตายเนาะ
ครับ แต่ว่าเลขมักก็สิบแปดนี่ล่ะมัก
อืม
สิบแปด สิบเก้า
ครับ
ครับ ที่มัก
เข้าแล้วเลข
เข้าแล้วบ่อาจารย์
สิบแปดสิบเก้า
ฝันเห็นคนตาย
โอ้
มักสิบแปด สิบเก้านี่ล่ะครับ
ครับ
อืมขอเบอร์โทรน้องเบลฝาก เอฟ ซี นะคะ เพื่อเพิ่นอยากโทรหา
ครับ ก็ ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ครับ
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
หกเก้าสามแปด
ค่ะ
ครับ
โทรหาน้องเบลได้เด้อ เอฟ ซี
ครับ
น้องเบลถูกมากี่งวดแล้วครับผม
ค่ะ
อืม
สิบแล้ว
เป็นสิบแล้ว
โอ้โ
ถ้าสินับนี่
ป๊าดบ่ธรรมดาได้คักได้แน่
ห เป็นสิบเลยนะครับเอา น้องเบล
เอาเงินไว้ไสน้อ
คนมีเซนส์คนฝันแม่นนะครับ
<laughs>
น้องเบลคนฝันแม่น
ก็
เงิน
เลขฝันเลขหยังก็
เงินจ่ายค่ารถ
อือ จ่ายค่ารถ
<laughs> อ๋อจ่ายงวดรถนั่นว่า
อืม
<laughs> แม่น
โอ้ยคือโชคดีแท้เงินจ่ายงวดรถ
ให้
ครับ
เพิ่นให้โชค
ค่าแรงโลด
เลขลาวเลขฮานอยนี่
อืม
ก็ได้ตลอดแหม
โอ้
กับข้าวรายวัน
สามารถทักหาน้องเบลที่เบอร์
<chuckles>
add ไลน์ได้เลยใช่ไหมครับ
แม่นครับ add LINE
อืมค่ะ add ไลน์มาโลดเด้อค่ะ กับข้าวรายวัน
ครับ
ปัญหารายวันเพิ่นเอิ้นเนาะ
กับข้าวรายวัน
กับข้าวรายวัน
ค่ะเอาขอบคุณน้องเบลหลายๆเด้อค่ะเด้อ
<chuckles> ครับผม ครับ
จังค่อยสิมาติดตามใหม่เด้อค่ะน้องเบลไปสืบซะก่อนว่า
ครับ
เขาอายุจักปี บ้านเลขที่เท่าใดเนาะค่ะ
ครับ แล้วก็ พศ.
ค่ะ
เกิดเพิ่น
โอ้พศพร้อมเราต้องเอาละเอียดยิบเนาะค่ะเนาะมักออกไปจั่งซี้เนาะ
แม่น แม่นครับ
ค่ะ ให้น้องเบลเพิ่นได้ไปติดต่ออั่นทางคนที่เพิ่นฝันเกี่ยวก่อนเนาะค่ะเอฟ
ครับ
ซี เนาะ
ลองเบิ่งว่ามันสิตรงกับเลขที่ให้ไป
ค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
มื้อนี้บ่
อ
ห้าสี่
ื
<laughs>
ศูนย์กับหนึ่งเก้าหนึ่งแปด
มค่ะ
ครับผม
พี่น้อง
ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องเบลนะครับ ที่ฝันว่ามีคนตายนะครับผม ส่วนตัวเลขน้องเบลที่แปลให้กับทางแอดมินก็ ห้าศูนย์สี่หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ส่วนที่เลขที่ชอบก็คือ หนึ่งแปด นะครับ สามารถติดต่อโทรหาน้องเบล ทักน้องเบลได้ตลอดเวลานะครับผม ศูนย์แปดแปดหกหนึ่งสองหกเก้าสามแปด นะครับ นี่นะครับ
เบิ่ง
มีโชคมีลาภตลอดนะครับ น้องเบลถูกมาสิบกว่างวดแล้วนะครับ
เบิ่งในช่องก็ได้
อ๋อใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แม่นลงมื้อเลขออกเลย ยามมื้อเช้า ช่วงเช้าแต่ว่าสิบ่